โค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์นะครับขอทำตามฝันตั้งทีมฟุตบอลใหม่หลังประกาศลาออกจากทีมหมูป่า ทำเอาทีมหมูป่าสุดช็อกนะครับเมื่อโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลหมูป่าทีนทออะคาเดมี่โพสต์เฟซบุ๊กประกาศขอลาออกจากทีมหมูป่า โดยมีข้อความระบุว่า ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านทั้งในทีมและนอกทีมทุกคนที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดคอยช่วยเหลือคอยสั่งสอนสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมาผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานด้วย ผมขอขอบพระคุณทุกท่านพักหลังๆมานี้ผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้าไปช่วยเหลือทีมและไม่มีผลงานอะไรเลยมีแต่จะทำให้ทีมเสียหายและบางทีทำอะไรไปโดยพลการอาจมีการเสียหายกับทีม วันนี้ผมจึงขอรับผิดชอบทุกอย่างที่ผมได้ทำลงไป ด้วยการขอลาออกจากทีมหมูป่า ขอให้ทุกคนโปรดเข้าใจผมด้วยมาถึงตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องเดินทางตามความฝันของผม ทางที่ผมเป็นคนเลือกเองหวังว่าถ้าได้มีโอกาสคงได้ร่วมงานกันอีกครั้ง ขอขอบคุณทุกท่านแต่ทว่าล่าสุดนะครับโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์ได้อัปเดตรูปโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก เป็นภาพทีมฟุตบอลที่มีรูปหมาป่าและมีชื่อทีมว่าเอกพลอะคาเดมี่โดยมีผู้เข้ามาสอบถามก่อนโค้ชเอกจะตอบกลับมาว่าเป็นทีมใหม่ที่ตั้งขึ้น สำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับการตั้งทีมฟุตบอลใหม่ของโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไป